ทวีปเอเชีย ดินแดนแห่งสัตว์ยักษ์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก สิบ อันดับสัตว์ยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันดับที่ สิบ เริ่มที่ปลาสเตอร์เจียนยักษ์ หนักได้เกิน หนึ่ง ตัน ยาวกว่า ห้า เมตร ยักษ์แห่งสายน้ำรัสเซียตะวันออก อันดับที่ เก้า ปลาดุกยักษ์แม่น้ำโขง ยาวกว่า สาม เมตร หนักเกิน สามร้อย กิโลกรัม ตำนานแห่งลุ่มน้ำโขง อันดับที่ แปด จระเข้น้ำเค็ม ยาวเกิน หก เมตร หนักกว่า หนึ่ง ตัน คือสุดยอดนักล่าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันดับที่ เจ็ด งูหลามเรติคูเลต งูที่ยาวที่สุดในโลก ยาวได้ถึง สิบ เมตร พลังแห่งการรัดที่ไม่มีใครเทียบได้ อันดับที่ หก เกาส์หรือวัวกระทิงอินเดีย หนักเกิน หนึ่งจุดห้า ตัน สูงกว่า สอง เมตร คือวัวป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า ควายป่าเอเชีย หนักกว่า หนึ่งจุดสอง ตัน เขายาวโค้งงดงาม ยักษ์ใหญ่ประจำพื้นที่ชุ่มน้ำ อันดับที่ สี่ แรดอินเดีย หนักกว่า สองจุดสอง ตัน เกราะหนา แข็งแกร่ง คือยักษ์ใหญ่ประจำที่ราบอินเดีย อันดับที่ สาม หมีสีน้ำตาลยูเรเชีย หนักกว่า หกร้อย กิโลกรัม ยืนสองขาสูงกว่า สาม เมตร คือยอดนักล่าแห่งป่าเหนือ อันดับที่ สอง เสือโคร่งไซบีเรีย แมวใหญ่ที่สุดในโลก หนักกว่า สามร้อย กิโลกรัม ยาวกว่า สาม เมตร ราชาแห่งหิมะ และอันดับหนึ่ง ช้างเอเชีย หนักเกิน ห้า ตัน สูงกว่า สาม เมตร คือยักษ์ใหญ่แห่งพื้นป่าเอเชีย ผู้เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความสง่างามของธรรมชาติ